โอเคนะคะ
สลับกัน
เพราะฉะนั้นขาเนี่ยเราต้องกว้างเท่าสะโพก
ไม่เห็น กล้องมันบังไงถ้าตรงอ่ะ
โอเค
นะไม่เป็นไร
หายใจเข้า
เป็นอะไร
หายใจเข้าก่อนนะคะหายใจเข้าก่อนนะคะ
เอาดึงเจนก่อน
หายใจออกค่อยๆลงค่ะให้ตัวตั้งฉากกับพื้นดึงกันไว้ ดึงกันไว้
ต้องขาให้แข็งเด้อขาต้องแยกไว้ให้แข็งเด้อถ้าใครที่ไม่แข็งนั่น
เยี่ยมมากค่ะ
เพราะว่าการจะตั้งฉากได้ต้องขาแข็งด้วย
เราต้องดึงกันไว้
อืม
3
ยืดไป
2
ยืดไปหน่อย
1 โอ้ค่อยๆขึ้นนะคะ
ถอยไปด้านหลัง
ถ้าจับมืออย่างนี้ก็ได้ค่ะจับมืออย่างนี้ก็จะง่าย
ถ้าจับมือมันเดี๋ยวความ
ได้แล้ว เออใช่
นี่จับอย่างนี้กลัวมันจะหลุด
เอาแบบถนัดข้อมือก็ได้
เอามัดข้าวต้ม
เพราะว่ามันจะเหมือนดึงกันนั่นแหละแต่ว่ามันต้องตั้งฉาก
ถ้าใครยังไม่ถนัดเอาขอคนเดียวก่อนนะคะขอฝั่งป้ามอมก่อนนะคะฝั่งป้ามอมมี แม่ต่อยแม่ป้อมแม่น้อยนะคะ เพื่อนค่อยๆยืดให้เพื่อนนะคะดึงเพื่อนมาให้หลังตรง
โอเคมากลางมากลาง ไม่น้อยน้ำก้มไม่ได้
อ่า
ดึงเพื่อนมาให้หลังตรงค่ะ
เพื่อไม่
เนี่ยทุกคนดูป้ามอมค่ะทุกคนดูป้ามอม
โอ้
เห็นไหมเห็นไหม
ดีมากเลย
แม่ต่อยต้องถอยขาไปอีก
ดีมากเลย
ให้หลังตรงให้หลังตรงถอยขาไปอีกค่ะ
ตอนนี้สะบักบ่าไหล
ตรง
ถอยขาไปอีกค่ะ
แต่คุณก้มหัวอ่ะแม่ป้ามอมก็เงยหัว
เห็นไหมคะเห็นป้ามอมไหมคะตั้งฉาก
ตรงป้ามอมหลังตรงมาก
ตัวฉากกับพื้นเลย
ยืนตรงเลย โอ้ยมีแห้งครับ
หายใจ เยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมาก หายใจไว้นะคะหายใจ
อุ้ยน้อยก็ตรงนะนั่นน่ะน้อยก็ น้อยก้มไม่ได้
3
ไม่เขาไม่ให้ก้มนี่เงยอ่ะ
2 1ค่อยๆหายใจเข้าหายใจเข้าค่อยๆขึ้น
เก้า
เป็นไงคะ
ขาแข็งเลยขาแข็งเลย
ทีนี้เอาดึงทางฝั่งทางโน้น
ทำฝั่งทางนี้นะคะวิธีการเราต้องทำตัวให้ตั้งฉากกับพื้นนะคะ
หลังให้ตรงเท่านั้นละวะ ขา ยิ้นขาเธอต้องออกแบบไอเจนออกอีก
ตรงไหมไม่ตรงเรา
คนเห็นไหมคะ
หลังโก่ง
หลังต้องตรงอย่างเดียว
เอาให้สุด
เราหลังโก่ง
โอเคได้เท่าไหนเท่านั้นนะคะไม่ว่ากัน
มันได้ยืดไหล
หายใจเข้า
มันตึงขาว่ะ
ตึงหน่อยค่ะเพราะว่าเราจะได้ยืด
หลังไม่ตรงหลัง
หายใจออก
งอใช่ไหม
ไม่งอหรอกกำลังดีอยู่ทุกคนนั่นแหละ
หายใจเข้าค่ะ
ตึงไหมรู้สึกตึงไหมตึงทั้งตัวเลยทั้งขา
หายใจออก
ไหลตึงดีมาก
หายใจเข้า
ท่าที่เราทำหมอบแต่ว่าเราหมอบ
หายใจออก
เราไม่ได้มายืน
หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆขึ้นค่ะ
พอยัง
เราลืมตัวเรากั้นหายใจ
ค่อยๆขึ้นค่ะค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น
สิทธิ์น้องสิทธิ์น้องครูบอกว่าพอยังนะ
อ๋อ
สิทธิ์น้องครูว่าพอยัง
เจนขออีก2เซตได้ไหมคะขออีก2เซตสลับกัน
ขาด้วยไงขาด้วยแขนด้วย
ขออีก 2เซตสลับกันคือถ้าเราไม่จับอะค่ะมันคือท่านี้
เออ
แต่ว่าคนใหม่เนี่ยอาจจะมันจะลงไม่ได้เพราะนั้นเราเลยต้องจับกันนิด
พามาหมอบ พามาหมอบ
โอ้ยแต่ว่าสบายเลย
นึง เจนขออีก2เซตได้ไหมคะมันจะได้ยืดเส้นนี้เพราะเรานั่งรถไกลเนาะ เราจะได้ <laughs> ขามันจะได้ไม่ตึง
นี่น้อย